โอเคนะผมก็กลับสวัสดีตอนนี้กันด้วยนะในเกม Roblox นะเนี่ยจะมีชื่อว่า All Star Tower Defense X นะครับผมคลิปนี้เนี่ยก็กลับกันมาอีกแล้วนะผมสำหรับ คอนเทนต์ในคลิปนี้เนี่ยมันคือคอนเทนต์อะไรนะก็คือผมเนี่ยจะมาสอนนะวิธีการฟาร์มเงินต่อเว็บยังไงเนี่ยให้มันได้แบบเยอะๆมากๆเลยนะผมก็ไม่รู้ว่ามีใครที่แบบว่ามี trick นี้หรือยังนะหรือว่ารู้ trick นี้หรือยังสำหรับการที่แบบว่า เราอยากทำให้ตัวเงินเราเนี่ยฟาร์มเงินได้แบบว่าเยอะๆต่อเว็บนะเวลาเราเล่นแบบว่าโหมด trial 1 trial 2เนี่ยเราจะได้มีเงินในการอัพตัวเยอะๆนั่นเองนะแล้วแบบว่า ทำให้ตัวเงินมันไปแบบสุดๆเลยนะทำยังไงกันบ้างแล้วมีอะไรที่เราควรที่จะมีแล้วก็ควรที่จะต้องทำเอาไว้บ้างนะก็เดี๋ยวผมก็จะบอกในคลิปนี้กันเลยนะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมนะฝากกดตามแล้วก็กดไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยนะผมผมก็เพิ่งมาลงคลิปได้นะผมก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะผมแล้วก็เสียงในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีนะผมเพราะว่าใช้เสียงมาเยอะนิดหน่อยนะก่อนมาอัดคลิปนะผมก็ ไปชมกันเลยดีกว่านะฮะโอเคนะซึ่งตัวเงินในเกมนี้นะมันจะมีอยู่ตัวเดียวแบบโดๆเลยนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเข้าตู้ไหมอะ เหมือนจะไม่เข้าตู้นะเป็นตัวระดับสีแดงนั่นเองนะซึ่งตัวเงินเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ยตอนนี้ไงนะเป็นปู่ราเมนนะ <coughs> เสียงหายเป็นปู่ราเมนนะผมเป็นปู่ราเมนสีดาวนะผม ก็ จะเห็นเลยว่าผมจะมี buff เงินนะแล้วก็แบบว่าคือเงินผมเนี่ยเว็บแรกเนี่ยผมจะได้อยู่ที่359นะคนอื่นเนี่ยจะได้ไม่เท่ากันนะครับผมแล้วก็เวลตอนไหนที่ประมาณ80นั่นเองนะซึ่ง การทำแบบผมเนี่ยมันคือสุดแล้วนะก็คือจะไม่สามารถ ปั๊มเงินได้ต่อเยอะกว่านี้แล้วนะครับผมซึ่งสิ่งที่สำคัญเนี่ยในการแบบว่าทำตัวเงินเนี่ยคืออะไรนะหนึ่งนะก็คือ การมีตัวเงินก่อนแล้วผม <laughs> อะไรวะนะ มันก็จะไม่มีอีโวต่อนะก็พอเราสุ่มหาปู่ราเมนมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ทำการไปสุ่มหาไมดัสมานะซึ่ง buff ไมดัสเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะผมก็ โอกาสในการสุ่มได้มันเนี่ยก็ประมาณเท่าไหร่นะ โอกาสในการสุ่มได้มันก็ประมาณ 5% นะมันจะบวก 25% นะในการ ฟาร์ม income นะก็คือเงินจะได้เยอะขึ้น 25% นะผมประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็เงินต่อ ตัวที่เราจัดการได้เนี่ยก็จะได้บวก 5 เลยนะครับผมก็คือนี้ก็พูดอะไรผมต้องระวังด้วยนะเผื่อช่องไปอีกรอบนะ <laughs> นั่นแหละแล้วสำหรับใครที่ไม่มีนะผมถือว่าพลาดมากนะตอนแรกนะผมนึกว่าเกมนี้เนี่ยมันไม่ต้องมีแบบว่าตอนแรกที่ผมมาเล่นนะคือผมสุ่ม buff เงินให้ตัวเงินได้แบบว่าตัวแบบสุดท้ายเลยนะเพราะว่าผมแบบว่าคิดว่าตัวเงินเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีหรอกนะเพราะว่าฟาร์มยังไงมันก็ได้เงินเหมือนกันนะไม่เหมือนแบบอื่นนะแบบ แบบ adventure อะไรเงี้ยที่เราแบบว่าตัวเงินไม่ต้องมี buff เงินก็สามารถอยู่ได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้เนี่ยต้องมีจริงๆแล้วมันจะคุ้มค่ามากสำหรับตัวละครเรานะผมมันจะทำให้แบบว่าเก่งขึ้นมากๆเลยนะมีเงินใช้เยอะมากนะผมพอเรามี buff เงินเสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ยเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้อยู่แล้วนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ stat นะผมเรื่อง stat เนี่ยจะเห็นได้ว่า money นะผมเป็น SSS บวกนะผมแล้วตัวละครนี้มันสามารถ evo ได้ด้วยนะก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องมาสุ่มที่ตรงนี้นะผมgen leader อะไรสักอย่างนะผม leader มากดคุยกับคนนี้นะผมกูรุหรอมาคุย re stat แล้วเราก็สามารถ re stat เข้าไปได้เลยนะก็ ทุกคนนั่นต้อง re stat ไปเรื่อยๆนะเนี่ยมันจะมีบวก 15% money เห็นไหมก็ถ้าสมมติมันเป็น SS เนี่ยมันก็จะบวก 13% money อะไรประมาณนี้นะแล้วที่ผมจำได้นะก็ยิ่งแบบว่า rate อันนี้เยอะเนี่ย <coughs> เสียงผมเริ่มไปแล้วทุกคน <laughs> ยิ่งแบบว่าแบบเป็น rate ที่แบบเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะสามารถคูณเงินได้เยอะขนาดนั้นนะผมก็ rate อันนี้เนี่ยมันเอาไว้แบบว่าบวก damage ของตัวละครใช่ไหมปกติเกมอื่นเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้กันนะแต่เกมนี้น่าจำเป็นมากๆเลยนะครับผม นี่นะผมก็สูงสุดเนี่ยก็จะเป็น Triple S นั่นเองนะผมก็จะบวก 15%นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราก็จะไปขอดูกันเลยนะผมว่าแบบว่า เดี๋ยวเราก็จะไปขอดูกันเลยว่าปูราเมนผมเนี่ยจะสามารถปั๊มเงินได้กี่ปั๊มเงินได้เท่าไหร่ต่อเว็บหนึ่งนะฮะ
และถ้าใครต้องการความสะดวกสบายนะครับผม งั้นวันนี้ผมขอแนะนำ DZEEDSHOP ขายไก่ต้นราคาถูก มีไก่สัตว์เลี้ยงไก่เงินและขายสัตว์เลี้ยงเพียบ ผล candy ราคาพันล้านยังมี รับเติม Robux แท้กด gamepass แบบปลูกผักราคาดีมีเพียบจดทะเบียนการค้าปลอดภัย 100%และมีกด gamepass แบบอื่นๆอีกมากมายใครที่สนใจนะกดคลิกใต้คลิปได้เลยครับผม
โอเคมาผมขอมาลองกระดานซังตินอูแล้วกันนะครับผมซึ่ง ที่ผมมาลองในฐานพวกนี้เนี่ยเพราะว่าเราจะได้เงินแบบว่าเว็บแรกมาเลยนะแล้วก็ เวลาเว็บโบนัสเนี่ยเราสามารถมาแบบว่าเอาเมาส์ชี้ตรงนี้ได้เลยนะว่าเว็บหนึ่งเนี่ยเขาจะให้เงินเรากี่บาทนะเว็บแรกนะเขาจะให้450ใช่ไหมเห็นไหม แต่พอเราวางปูราเมนไปเนี่ยวางหนึ่งตัวน่ะวางอยู่ที่500นะก็วางไปเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าคลิปนี้นะใครด่าเสียงกูนะต่อยนะฮะเอาไม่ใช่ บอกไว้แล้วว่าผมไม่มีเสียงนะสำหรับคลิปนี้ก็ผมใช้เสียงไปเยอะพอสมควรนะก่อนที่จะมาอัดคลิปนี้ก็ คือถือว่ามาทำคลิปได้เนี่ยก็ถือว่าบุญแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็ เห็นไหมพอวางไปหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นเว็บโบนัสที่800แล้วนะวาง2ตัว3ตัว4ตัวนะปูราเมนก็จะสามารถวางได้4ตัวนะก็เว็บรวมๆก็ได้อยู่ที่1,886นะเดี๋ยวก็ทำการอัพไปทุกตัวเลยนะผมอัพตัวแรกนะเนี่ย 300ใช่ไหม800 1,400 2,000 2,700 4,100นะผมจริงๆมันเยอะกว่านี้ได้ด้วยนะแต่ว่า คือผมเคย4,200ด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันทำยังไงอะตอนนี้ก็เป็น5,000แล้วนะผมก็ลองกดอัปเกรดไปทุกตัวดูนะป้าบ ตอนนี้นะ3ตัวแล้วอยู่ที่35,000เอ้ย13,000พูดผิด นี่นะผมก็เว็บนึงเนี่ยต่อเว็บเนี่ยเราจะได้ที่17,300นะผมก็ จริงๆเนี่ยมันสามารถทำได้4,200นะแต่ว่าคือผมไม่รู้ว่าเวลาผมเล่น trial อ่ะผมจะทำได้4,200นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมตอนนี้มันเหลือ4,100นะผมก็ คือเราสามารถฟาร์มตังได้เว็บหนึ่งเนี่ย17,000 บาทต่อเว็บเลยนะผมก็ คือถ้าเราสัก2เว็บเนี่ยแบบหรือว่าเราพวกแบบว่าตัวในด่านมันตุยเนี่ย คือเราก็สามารถอัพตัวหนึ่งตันได้เลยนะ แล้วใครจะเคลียร์มอนวะเนี่ยเอาแต่ตัวเงินมา เอามาให้ดูแล้วกันนะว่ามันให้เงินเรากี่บาทนะฮะ ก็จะแบบสามารถดูได้ง่ายๆเลยนะครับผมก็17,000ต่อตาหนึ่งอันนี้เป็นทริคนะครับผมเอ้าทำไมจบอย่างนี้เลยเหรอ โอเคนี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากมาบอกนะเพราะว่าผมไม่เคยเห็นคนไทยคนไหนทำเลยนะแล้วก็ผมเอามาจากต่างชาติด้วยนะผม แบบไม่มีคอนเทนต์ลงอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะผมก็แล้วถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด sub กดแชร์เริ่มกดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็อยากให้มาสอนทำอะไรเนี่ยก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีคอนเทนต์คิดออกเอ๊ะพูดอะไรวะเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกจริงๆนะผมก็สามารถ request กันมาได้เลยเดี๋ยวผมก็จะมาทำให้นะผมหน้าตาผมหล่อไหมนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ